สวัสดีครับ มีคำถามเกี่ยวข้องกับการใส่หน้ากากสองชั้นนะครับว่าเราใส่แล้วมันจะดีจริงหรือเปล่านะครับใส่ยังไงถึงจะถูกต้องนะครับเพราะว่าก็เราอาจจะเห็นตัวอย่างบางอย่างนะครับที่ว่าใส่ไม่ถูกต้องนะฮะพวกนั้นอาจจะไม่ได้ประโยชน์อะไรขึ้นมาเลยด้วยซ้ำไปนะครับแล้วก็บางท่านเนี่ยใส่หน้ากากไม่ได้แล้วอึดอัดนะฮะโดยเฉพาะท่านที่มีโรคปอดเนี่ยเราจะพอมีวิธีแก้ไขอะไรได้บ้างนะครับแต่ตรงนี้ผมบอกไว้ก่อนนะครับมันไม่สามารถที่จะแก้ไขได้เสมอไปนะครับตรงนี้ก็ต้องแล้วแต่คนด้วยนะครับเดี๋ยวจะมาพูดเรื่องนี้ให้ฟังนะครับก็พบกับผมนะครับนายแพทย์ธนี ธนียวันนะครับเป็นอาจารย์แพทย์ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับเชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ สำหรับการใส่หน้ากากเนี่ยขั้นแรกที่ผมอยากจะให้ทำเป็นก่อนก็คือว่าใส่ให้ถูกต้องซะก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นหน้ากากชนิดไหนก็ตามนะครับส่วนใหญ่เราแนะนำว่าหน้ากากที่ควรจะต้องใส่อย่างน้อยก็ควรจะต้องเป็นหน้ากากระดับที่ใช้ในโรงพยาบาลหรือเป็น surgical mask นะครับเราไม่จำเป็นต้องไปดูนะครับว่า ไอตัวหน้ากากเนี่ยมันได้มาตรฐานมากน้อยแค่ไหนซึ่งส่วนใหญ่ปัจจุบันเนี่ยมันก็ได้มาตรฐานกันทั้งนั้นแล้วนะครับเราไปดูค่าต่างๆเนี่ยอาจจะไม่ได้ช่วยอะไรมากแต่สิ่งที่เราเราจำเป็นจะต้องเน้นเนี่ยก็คือว่า เราต้องใส่ให้ถูกครับเพราะว่าถ้าใส่ไม่ถูกเนี่ยมันต่อให้หน้ากากดีแค่ไหนมันก็กันอะไรไม่ค่อยได้นะครับใส่ยังไงให้ถูกผมเคยคุยไปแล้วเมื่อต้นปีนะครับว่าวิธีการใส่หน้ากากเนี่ยควรจะต้องทำยังไงบ้างนะฮะยกตัวอย่างเช่นถ้าผมมีหน้ากากตัวนี้เนี่ยเป็น หน้ากาก surgical mask นะครับของใหม่ที่ผมเอาออกมาเนี่ย ท่านต้องดูก่อนนะครับมันมีสองด้านด้านแรกคือด้านที่เป็นสีเข้มกว่านะครับด้านที่สองคือด้านที่เป็นสีอ่อนกว่านะครับด้านที่เป็นสีอ่อนเนี่ยจะเป็นด้านที่เข้าหาหน้าของท่านนะครับ แล้วก็ด้านบนเนี่ยจะมีตัวลวดอยู่ด้านในเพื่อที่จะปรับให้มันเข้ากับรูปหน้าของท่านเพื่อที่จะว่าไม่ให้มีลมเข้าออกบริเวณนี้ได้นะครับเราต้องการให้ลมเข้าออกผ่านตัวหน้ากากไม่ใช่ให้ผ่านเข้าออกด้านบนหรือด้านข้างนะครับแล้วท่านใส่เข้าไปก็คือ ใส่แบบนี้นะครับดึงให้มัน ปิดด้านใต้คางนะครับแล้วด้านบนตรงนี้ก็กดแนบไปกับ ตัวหน้านะครับอย่าไปบี้แบบนี้นะครับถ้าบี้แบบนี้มันใช้ไม่ได้แล้วท่านต้องกดนะฮะรอบๆนี้ให้เข้ากับตัวจมูก เท่านี้เองนะครับมันก็ไม่ได้ยากอะไรนะฮะ แล้วถ้าท่านใส่หน้ากากซ้ำๆเนี่ยบางครั้งจำเป็นจะต้องล้างมือด้วยนะครับเพราะว่าเราต้องคิดไว้ก่อนว่าเชื้อเนี่ยมันจะมาติดอยู่ตรงนี้นะครับดังนั้นถ้าท่านจับหน้ากากตัวบริเวณนี้เชื้อก็อาจจะติดได้นะครับดังนั้นถ้าท่านต้องการจะจับหน้ากากหรือจะถอดออกเนี่ยจับด้านหลังตรงนี้ครับที่เป็นหูมันนะฮะ อาจจะข้างเดียวหรือสองข้างก็ได้ถ้าท่านที่ต้องการทานน้ำท่านก็อาจจะถอดมาข้างเดียวแล้วก็กินน้ำหรืออะไรเงี้ยแล้วก็ใส่เข้าไปใหม่นะครับหรือถ้าท่านต้องการถอดวางเลยก็คือถอดมาทั้งสองข้างอย่างนี้นะครับ อ่ะทีนี้อันนี้คือเราใส่หน้ากากได้ถูกต้องแล้วถ้าเราจะใส่สองชั้นมันช่วยอะไรไหมนะครับก็จริงๆมันก็ช่วยเหมือนกันนะครับในการใส่สองชั้นอ่ะแต่ว่าเราจะต้องใส่ให้ถูกต้องทั้งสองชั้นนะครับสมมุติว่าเราจะใช้ ปนกันระหว่าง surgical mask สองชั้นนะเอาเราอาจจะเห็นดรฟาวชีแอนโทนีฟาวชีที่อเมริกาเนี่ยเขาใส่เหมือนกันนะครับตรงนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งซึ่งเราทำได้นะครับแต่ว่ามันก็จะอึดอัดเพิ่มขึ้นหน่อยนะฮะสำหรับเมืองไทยซึ่งเป็นเมืองร้อนนะครับแล้วก็อาจจะไม่ได้จำเป็นจะต้องใส่สองชั้นขนาดนั้นนะครับมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นแต่ที่สำคัญคือทุกคนที่อยู่ใกล้กันจะต้องใส่ให้หมดนะครับเพราะว่าถ้ามีคนคนหนึ่งไม่ใส่เนี่ยหน้ากากแบบนี้มันกันได้ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วนะครับแต่สิ่งที่มันกันได้ก็คือสมมุติว่าผมเป็นโควิดเนี่ยแล้วผมใส่ไว้แล้วผมไอจามเนี่ยแล้วมันก็จะติดอยู่ในหน้ากากเนี่ยมันจะไม่ทำให้ผมสามารถแพร่ไปให้คนอื่นได้แล้วต่อให้แพร่ออกไปได้นิดมันก็จะน้อยมากจนกระทั่งหน้ากากของท่านเนี่ยสามารถที่จะกันได้นะครับดังนั้นตรงนี้ถ้าทุกคนใส่เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมั่นใจว่ามันจะไม่ติดขนาดนั้นนะฮะแล้วท่านที่บอกว่าโอเคเดินสวนกันแล้ว สิบถึงสิบห้า วินาทีติดทันทีอันนี้ก็ไม่ได้จริงเสมอไปนะครับมันจะจริงในกรณีที่คนหนึ่งนะไม่ใส่หน้ากากนะครับ ถ้าสมมุติว่าคนที่เป็นเนี่ยเขาไม่ใส่หน้ากากเขาไอจามแล้วอีกคนหนึ่งอยู่ใกล้ๆต่อให้ท่านใส่ไม่ใส่หน้ากากมันอาจจะเข้าละอองเข้าตาหรือเข้าจมูกเข้าปากท่านก็อาจจะเป็นได้นะครับกรณีแบบนั้นเนี่ยคือ สิบถึงสิบห้า วินาทีก็ติดนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าสองคนที่เดินผ่านกันแล้วใส่หน้ากากอย่างดีนะครับใส่ได้ถูกต้องไอจามคนนึงเป็นโควิดอีกคนนึงไม่เป็นเนี่ยโอกาสที่จะติดมันน้อยมากนะครับน้อยซะมากๆเพราะว่าส่วนใหญ่ที่เขาไอจามก็จะติดอยู่ในหน้ากากนั้นนะครับ บางคนคิดมากว่าเออถ้าท่านเป็นโควิดแล้วไอจามอยู่ในหน้ากากแล้วจะทำให้มันเชื้อลงปอดไปไหมเพราะว่าท่านจะหายใจเข้าไปอีกรอบนึงตรงนี้ไม่เกี่ยวอะไรกันเลยนะครับถ้าเชื้อมันจะลงปอดมันก็จะลงอยู่ดีนะครับต่อให้ท่านไม่ใส่หน้ากากหรือว่าท่านจะหายใจยังไงก็ตามนะครับตรงนี้ก็คือเอ่อไม่จำเป็นจะต้องเอามาคิดนะครับว่าท่านเป็นแล้วต้องถอดหน้ากากอันนี้ไม่ถูกต้องท่านควรจะต้องใส่หน้ากากนะครับรับผิดชอบต่อตัวเองและสังคมนะครับควรจะต้องทำนะครับ ต่อไปคือการใส่หน้ากากสองชั้นที่เป็น ที่ไม่ใช่ชนิดเดียวกันเช่นหน้ากากผ้ากับหน้ากาก surgical mask นะครับหน้ากากผ้าปกติเนี่ยเฉยๆเลยเนี่ยผมยังไม่ค่อยแนะนำนะครับเพราะว่ามันกันได้ไม่ดีนะครับเท่ากับหน้ากากแบบ surgical mask นะฮะแต่ถ้าท่านไม่มีตัวเลือกท่านจำเป็นต้องใช้ท่านก็ใช้นะครับหน้ากากผ้ามันก็ยังดีกว่าท่านไม่ใส่หน้ากากอะไรเลยนะครับแต่ถ้าท่านจะใส่สองชั้นถามว่าทำไมต้องใส่สองชั้น เพราะว่าหนึ่งถ้าท่านใส่ชั้นที่สองเนี่ยมันจะทำให้หน้ากากชั้นแรกที่อยู่แนบกับตัวตัวท่านเนี่ยโอกาสที่จะปนเปื้อนน้อยลงแล้วก็ยืดอายุการใช้งานของหน้ากากตัวนั้นได้ ได้เพิ่มขึ้นได้นะครับหนึ่งและอันที่สองก็คือว่ามันจะมีการเพิ่มประสิทธิภาพในการลดไม่ให้เชื้อเข้ามาในตัวของท่านได้มากขึ้นนะครับถ้าท่านใส่หน้ากากผ้าและหน้ากาก surgical mask เนี่ยเราควรจะใส่ surgical mask ก่อนนะครับแล้วหน้ากากผ้าตามมาทีหลังนะครับอะไรก็แล้วแต่ที่มันไม่ค่อยมีการกรองที่ละเอียดเนี่ยใส่ไว้ข้างนอกอันที่กรองละเอียดใส่ไว้ข้างในนะครับก็คือหน้ากาก surgical mask กรองได้ละเอียดกว่าหน้ากากผ้าดังนั้นมันจึงต้องอยู่ด้านในนะครับ อ่าตรงนี้เป็นต้น ส่วนถ้าเกิดเป็น เอ็น เก้าสิบห้า หรือ เค เอ็น เก้าสิบสี่ เก้าสิบห้า อะไรก็แล้วแต่คู่กับ surgical mask นะฮะท่านจะต้องใส่ เอ็น เก้าสิบห้า ไว้ข้างในนะครับคนที่ เอา surgical mask ใส่ไว้ด้านในแล้วเอา เอ็น เก้าสิบห้า ครอบไว้ข้างนอกเนี่ยไม่ถูกต้องนะครับมันไม่ได้ประโยชน์อะไรแล้วก็ เป็นการทำให้หน้าหน้ากากแต่ละตัวมันไม่ค่อยแนบกับตัวเองอาจจะไม่ค่อยดีด้วยซ้ำไปนะฮะแล้วอีกอย่างหนึ่งคือเราต้องการที่จะให้หน้ากาก เอ็น เก้าสิบห้า หรือหน้ากากตัวที่ละเอียดกว่าเนี่ยมันทำหน้าที่ดีแล้วเป็นด่านป้องกันประการสุดท้ายก่อนที่จะเข้าตัวท่านนะครับที่สำคัญคือเราต้องการยืดอายุการใช้งานของมันดังนั้นเราต้องใส่ไว้ด้านในแล้วเอาไอ้แมสอีกชั้นหนึ่งมาคลุมด้านนอกเพื่อที่จะยืดอายุของมันไม่ให้มีอะไรมาโดนมันบ่อยๆนะครับดังนั้นถ้าท่านจะใส่ เอ็น เก้าสิบห้า แล้วก็ซ้อนด้วย Surgical Mask เอ็น เก้าสิบห้า ก่อนนะครับ Surgical Mask ไว้ข้างนอกนะครับ Surgical Mask ก็จะเป็นการป้องกันไม่ให้อะไรมาโดนไอตัว เอ็น เก้าสิบห้า ของท่านนะครับ เอ่อผมก็ใช้ในโรงพยาบาลเหมือนกันเวลาที่ผมไปดูเคสโควิดผมก็จะใส่ เอ็น เก้าสิบห้า แล้วก็ต่อด้วย Surgical Mask แล้วผมก็มี Face Shield อีกอันหนึ่งเวลาที่ไปดูโควิดนะครับเพราะว่าผมป้องกันเต็มที่เลยไอ้ Face Shield ที่คลุมทั้งหน้าเนี่ยมันป้องกันพวกละอองฝอยที่เป็นเม็ดใหญ่ๆนะครับไม่ให้มันกระเด็นมาโดนหน้ากากผมนะครับถ้ามันเล็ดลอดออกมาได้ละอองเล็กกว่านั้นก็จะติดอยู่ที่ Surgical Mask ของผมอยู่ดี และส่วนเล็กที่สุดมันก็จะเข้าไปติดอยู่ที่ เอ็น เก้าสิบห้า ยังไงก็ไม่ถึงผมแน่นอนนะครับอ่าตรงนี้มันก็เป็นการเป็นการที่เราจะใส่หน้ากากซ้ำ ซ้อนกันสองชั้นนะครับส่วนหน้ากากแต่ละอันเนี่ยสามารถเอามาใช้ซ้ำได้นะครับแต่ว่าวิธีการใช้ซ้ำเนี่ยจะต้องทำด้วยวิธีหลักๆสองวิธีด้วยกันนะครับวิธีแรกคือทิ้งมันไว้เลย วางไว้ให้มันเกิน สี่ห้า วันไปเลยเชื้อที่เกาะอยู่ที่หน้ากากมันจะตายแน่ๆอยู่แล้วแล้วท่านก็สามารถเอามาใช้ใหม่ได้นะครับกรณีนี้อาจจะต้องใช้หน้ากากหลายอันนิดนึงนะครับเช่นถ้าท่านจะใช้ surgical mask ท่านก็มีไว้เลยสักสักห้าอันก็ได้นะครับหรือว่าจะมีเจ็ดอันตามแต่ละวันเลยก็ได้แล้วก็เขียนว่าอันนี้ของวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับแล้วก็หน้ากากของวันจันทร์ท่านใส่วันจันทร์เสร็จปุ๊บก็ไปเก็บไว้สักที่หนึ่งให้ให้มันอยู่ในบริเวณที่มีแสงมีอะไรโดนมันได้แล้วก็วันอังคารปุ๊บท่านก็ใส่ของวันอังคาร พอผ่านไปถึงวันจันทร์อีกวันหนึ่งปุ๊บไอเชื้อที่มันอยู่ที่หน้ากากของวันจันทร์อันก่อนเนี่ยมันก็ตายไปแล้วท่านก็สามารถเอามาใช้ใหม่ได้นะครับ วิธีที่สองก็คือการใช้แสง ยู วี ในการฆ่าเชื้อนะครับ การฆ่าเชื้อด้วยแสง ยู วี เนี่ยจะต้องเป็นหลอด ยู วี ซี นะครับที่ได้มาตรฐานจริงๆนะครับก็ตัว ยู วี ตัวนี้เนี่ยมันก็จะเป็นหลอดสีม่วงๆที่มันให้แสงออกมาแล้วท่านห้ามเอาตาไปมองมันโดยตรงนะครับอันตรายนะครับท่านก็สามารถที่จะเอาหน้ากากเข้าไปใส่ไว้ข้างในให้แสงมันโดนได้นะครับ จะต้องนานอย่างน้อย ยี่สิบห้า นาทีนะครับเชื้อมันถึงจะตายสนิทนะฮะถ้าท่านฉายไป ห้า นาที สิบ นาทีเชื้ออาจจะยังไม่ตายแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่ามีเชื้อมากน้อยแค่ไหนนะครับถ้าท่านไปบริเวณที่มีเชื้อมากมายมหาศาลเลยเนี่ยอาจจะต้องใช้ ยี่สิบห้า นาทีนะครับแต่ว่าถ้า เชื้อไม่ค่อยเยอะเนี่ยสิบนาทีก็อาจจะพอแล้วนะครับในการเอามาใช้ใหม่ได้ ท่านที่คิดจะเอาสารเคมีไม่ว่าจะเป็นแอลกอฮอล์ยาฆ่าเชื้ออะไรก็แล้วแต่มาพ่นที่หน้ากากไม่ควรทำเด็ดขาดนะครับมันไม่ได้ช่วยอะไรอาจจะทำให้หน้ากากเนี่ยเสื่อมสภาพด้วยซ้ำไปนะครับดังนั้นตัวนี้ไม่ช่วยนะครับส่วนบางคนที่คิดจะว่าไปฟังข่าวมาว่าโอ้ตรงนี้เขามีโฆษณา เอาน้ำยาอะไรพ่นที่หน้ากากแล้วก็สามารถทำให้ท่านกันโควิดได้เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งชั้นตรงนี้ผมส่วนตัวนะครับงานวิจัยน้อยมากเลยแล้วผมก็ยังไม่เชื่อด้วยซ้ำไปว่าจะเอามาใช้แล้วจะได้ผลแต่ว่าข้อที่เราควรจะต้องระวังคือเราจะไม่รู้ว่าสารตัวนั้นอาจจะไปทำอะไรต่อหน้ากากเราได้ทำให้หน้ากากเราเนี่ยคุณภาพมันตกลงหรือเปล่าอันนี้ผมไม่ทราบเหมือนกันต้องไปรอดูในอนาคตนะครับแต่ถ้าเป็นผมผมจะไม่ใช้ครับมันไม่ได้ประโยชน์อะไรที่นอกเหนือไปจากการป้องกันตัวปกติอยู่แล้วนะครับ อ่า ต่อไปก็มาถึงในกรณีที่ถ้าท่านเป็นหอบหืดนะครับเป็นโรคหอบต่างๆแล้วท่านไม่สามารถใส่หน้ากากได้เพราะว่าใส่ทีไรแล้วหอบกำเริบทุกทีนะครับพวกนี้เนี่ยส่วนใหญ่แนะนำเลยนะครับท่านที่มียาขยายหลอดลมพ่นก่อนตั้งแต่ที่จะใส่หน้ากากเลยนะครับตอนเช้าตื่นมาถ้าท่านจะออกไปข้างนอกปุ๊บท่านก็พ่นเข้าไปก่อนนะฮะพอหลอดลมมันขยายเสร็จปุ๊บท่านก็สามารถที่จะใส่หน้ากากตามลงไปได้ตรงนี้ก็จะช่วยได้แล้วระหว่างวันก็แนะนำว่าติดยาพ่นไว้กับตัวนะครับเพราะท่านอาจจะต้องใช้ซ้ำนะครับในคนที่เป็นโรคหอบหืดนะฮะ ส่วนยาต่างๆก็ใช้ได้เหมือนเดิมนะครับคนที่เป็นโรคถุงลมป่องพองนะฮะอาจจะต้องใช้แบบนี้นะครับแต่ว่าก็อาจจะไม่สามารถทำได้ในทุกกรณีเพราะว่าด้านท่านบางท่านเนี่ย ไม่สามารถใช้ยาขยายหลอดลมในการช่วยเหลือได้ยกตัวอย่างเช่นที่ท่านที่มีน้ำหนักตัวเยอะมากๆแล้วหายใจเหนื่อยอยู่แล้วท่านที่ตั้งครรภ์อายุครรภ์เยอะแล้วอาจจะเหนื่อยอยู่แล้วหรือบางท่านที่มีโรคหัวใจมีน้ำท่วมปอดปริมๆเนี่ยอาจจะเหนื่อยอยู่แล้วพวกนี้เนี่ยอาจจะใช้วิธีนี้ใช้วิธีนี้ไม่ได้แน่ๆนะครับ ดังนั้นถ้าท่านใส่หน้ากากไม่ไหวเนี่ย แน่นอนว่าท่านไม่ควรจะออกไปไหนเลยนะครับและถ้าอยู่ในบ้านถ้าท่านยังใส่หน้ากากไม่ไหวอีกญาติญาติของท่านที่เข้ามาในบ้านจะต้องใส่หน้ากากทุกคนนะฮะทุกคนแล้วท่านจะต้องกินอาหารแยกกับคนอื่นให้หมดนะครับเพราะว่าท่านจะมีโอกาสติดเชื้อโควิดสูงที่สุดในบ้านนะครับเนื่องจากคนอื่นเขาใส่ได้แต่ว่าท่านใส่ไม่ได้นะครับ อ่าตรงนี้ก็จะต้องแยกตัวออกมาต่างหากเลยนะครับอย่าไปใช้ของร่วมกันถ้าเข้าห้องน้ำก็เข้าให้มันคนละเวลากันถ้ามีสองห้องน้ำได้ก็ดีที่สุดนะครับมีห้องน้ำอันหนึ่งของท่านไปเลยทำเหมือนกับว่าท่านเป็นโควิดนะครับแยกห้องน้ำไปเลยนะครับ ในกรณีที่ มีห้องน้ำเดียวอ่าอาจจะต้องพยายามบอกให้คนอื่นเขาใส่หน้ากากเข้าห้องน้ำแล้วท่านเข้าไปคนสุดท้ายเนี่ยอาจจะพอไหวนะครับหรือว่าท่านเข้าเป็นเข้าในช่วงที่คนอื่นเขายังไม่เข้ากันนี่โอเคอยู่นะครับดังนั้นโดยสรุปเลยนะครับเรื่องเกี่ยวข้องกับหน้ากากนะฮะขั้นแรกไม่ต้องไปดูว่าหน้ากากมันอะไรยังไงท่านใส่ให้ถูกต้องซะก่อนนะครับด้านที่สีเข้มถ้าเป็น surgical mask นะครับด้านสีเข้มเอาไว้ด้านนอกด้านสีอ่อนเอาไว้ด้านในด้านบนคือด้านที่มีขดลวดนะครับเอาลวดเนี่ยแนบไปกับหน้านะครับอันนี้คือใส่ที่ถูกต้อง ถ้าท่านต้องการใส่สองชั้นนะครับ surgical mask สองชั้นทำได้ทำเหมือนวิธีที่ใส่ครั้งแรกนะครับ ถ้าท่านมีหน้ากากผ้าและ surgical mask ใส่ surgical mask ก่อนนะครับแล้วใส่หน้ากากผ้าทับทีหลังนะครับ ถ้าท่านที่ต้องการใส่ เอ็น เก้าสิบห้า คู่กับ surgical mask ใส่ เอ็น เก้าสิบห้า ก่อนนะครับแล้วเอา surgical mask ทับที่หลังอย่าทำกลับกันนะครับหน้ากากที่ละเอียดเอาไว้ด้านในอย่าเอาไว้ด้านนอกนะครับมันจะตลกมากแล้วก็ไม่ได้ประโยชน์นะครับส่วนท่านที่มีโรคหอบหืดแนะนำว่าถ้าท่านใส่หน้ากากไม่ได้ให้พ่นยาขยายหลอดลมก่อนนะครับก่อนที่เราจะใส่แล้วก็ติดยาขยายหลอดลมไว้กับตัวด้วยเพราะว่าท่านอาจจะเป็นจะต้องใช้ในระหว่างวันนะครับ นี่ก็เช่นกันถ้าท่านมีภูมิแพ้เนี่ยฮะอาจจะต้องใช้ยาเรื่องภูมิแพ้ไว้ก่อนเพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะแพ้หน้ากากนะครับถ้าแพ้หน้ากากยี่ห้อหนึ่งอาจจะต้องไปหาอีกยี่ห้อหนึ่งบางคนแพ้แล้วเออสิวขึ้นผื่นขึ้นเยอะๆเนี่ยอาจจะต้องไปใช้อีกยี่ห้อหนึ่งหรือบางคนใส่แล้วรู้สึกน้ำมูกไหลจามง่ายนะครับมันเป็นเพราะว่าตัวเส้นใยข้างในเนี่ยมันอาจจะหลุดลุ่ยออกมานั่นแปลว่าท่านอาจจะต้องทิ้งแมสนั้นแล้วเปลี่ยนอันใหม่ก็ได้นะครับหรือว่าท่านควรจะต้องทาน ยาแก้ภูมิแพ้เพื่อที่จะไม่ให้มันมีอาการพวกนั้นนะครับ ส่วนท่านที่ใส่หน้ากากไม่ได้จริงๆเลยนะครับเช่นมีโรคอ้วนมากๆแล้วเหนื่อยอยู่แล้วนะฮะมีโรคหัวใจแล้วเหนื่อยน้ำท่วมปอดหรือเป็นหลอดลมอักเสบเรื้อรังแล้วยังไงก็ใส่ไม่ได้เหนื่อยมากๆท่านอยู่แต่บ้านครับท่านไปไหนไม่ได้แน่ๆนะครับถ้าจะใส่ถ้ายังไงก็อาจจะได้แค่หน้ากากผ้าซึ่งมันก็ไม่ดีเท่าหน้ากากอย่างอื่นนะครับแล้วก็อยู่ที่บ้านเนี่ยถ้าท่านยังใส่หน้ากากไม่ได้ท่านต้องแยกตัวให้ชัดเจนจากคนอื่นที่อยู่ในบ้านและทุกคนที่อยู่ในบ้านจะต้องใส่หน้ากากนะครับจะต้องใส่หน้ากากตรงนี้เน้นย้ำเลยนะครับเพราะว่าถ้าระบาดขนาดนี้หนักขนาดนี้ที่ประเทศไทยแล้ว แล้วคนในบ้านไม่ใส่หน้ากากกันละหลวมกันในบ้านเนี่ยติดกันแน่ๆอย่างที่เป็นข่าวกันที่เราเห็นนะครับ ไงตรงนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ